ครับสวัสดีนะครับพบกับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับผม อ่ะวันนี้ก็ มี แคนตาลูปมาอีกแล้วนะครับผมแคนตาลูปหวานๆของคุณแม่ต้อยนะครับวันนี้นะครับผม มาฝากให้ศรีนวลนะครับผมในช่วงเที่ยง ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะฮะ ก็แวะมาให้น้ำอยู่ รดพื้นนะครับผมคลายความร้อนให้กับตัวบ้านนะครับ ลมก็ดีนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับว่าหอบแดด หอบแดดมาเข้ามานะ ก็มาอาบน้ำให้นะครับช่วงกลางวัน เอาซะแฉะเลยนะครับผมอากาศมันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะป้อนให้คุณแม่นะครับผมขอขอบพระคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะครับที่เมตตาศรีนวลนะครับผม เดี๋ยวจะป้อนให้ อ่ะจ้าเร็ว สวัสดีสวย ชูงวงด้วยชูงวงด้วยสวยสวย ดัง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 ว่าได้ยิน อ่าอ่า นี่ เอาเลย เต็มอิ่มเต็มที่ เอาให้อร่อย แซ่บๆหลายๆนี่นะครับผมได้กินแล้วนะครับคุณแม่นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็มาป้อนให้แล้วนะครับผมแคนตาลูปนะครับ นี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอากาศร้อนๆนะครับ ได้กินแคนตาลูปหวานๆนะครับ มีแห้งหลายเสียบหลาย ครับช่วงเย็นก็เหมือนเดิมนะครับเปิดร้านนะครับทุกวันนะครับผม ดูแดดมองออกไปด้านนอกนี่ไม่ได้เลย แดดร้อนมากๆครับ แล้วว่า แดดเจิดจ้ามากๆเลย ผมขับรถมานี่โอ้ เหลี่ยมตา เป็นไงอร่อยไหม เดี๋ยวให้ให้ดูด้านข้าง มองตรงๆอาจจะ ไม่เห็นดูดู เห็นตอนเขาเคี้ยวนะฮะ ครับก็ รดน้ำให้นะครับผม ดูพื้นก็แล้วกัน <laughs> ไม่แฉะหมดนะครับผม ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับถ้ารดแฉะมากก็จะอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมพื้นก็ เป็นดินเหนียว เวลาที่ฟ้าฝนตกหนักๆนี่คือดูไม่ได้เลยนะครับ ก็ทรายเข้าเข้าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าด้วย ทรายเนาะเวลาที่นี่เขาก็หนีก็หายไปหมด <laughs> เหยียบไปเหยียบมาก็ยุบลงไปนะครับผมดินเหนียวก็ขึ้นมาที่แทนนะครับ ไงอร่อยไหม วันนี้ลมดี <laughs> ลม ก็ ใครกว่าสมืออยู่ครับผมวันนี้ลมดี ลมแรงลมแรงโอ้หมดแล้ว ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะครับผมก็ขอให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเอาเก็บไปไหน ไปแล้ว